ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาเมื่อนี้มาเฮ็ดงานให้พี่สาวได้นี่ เราได้แฟนประเทศหยังโกโก้เยอรมันแม่นบ่เยอรมันเนาะโอ้ทำสไตล์โคกหนองนาเพราะว่าเราได้แฟนชาวต่างชาติเนาะบ้านเฮาเอิ้นฝรั่งเตนี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเกษียณมาแล้วก็สิเฮ็ดโคกหนองนาข้างในก็จะเป็นนาหรือปลูกผักได้นะครับ ประมาณสี่ไร่ในบริเวณนี้ทำสำเร็จเรียบร้อย เอาอันนี้ขุดต่อให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นรถไถลงไถนานะครับ นี่สโลปไว้ วางแผนไว้ถ้าไม่สโลปไว้มันจะลงไปไถนาไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเดิน เป็นปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับ บริเวณนี้หากเงายุค่าบ่ซูเปอร์โก้เลยขุดขึ้น ตรงนี้ก็จะทำเหมือนที่เดินครับ ที่เดินที่เดินลงมา ไม่ต้องเอารถวิ่งมาหรอกเอาเดินลงมาบริเวณนี้ครับ ก็จะทำบริเวณนี้ให้สวยงาม บริเวณนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่คันคูกลางนะครับ พี่จะอยากได้คันคูสูง ตรงข้างหน้าจะทำเป็นเหมือนสะพานถึงจะเดินรอบได้ ต้องออกแบบทำสะพานอีก เอาอันนี้ก็จะทำขอนไม้เอาไว้เนี่ยเผาถ่านเอา เออบอกว่าบ่ได้เอานี้เลยขอนไม้อยู่ค่าต่อไม้บริเวณนี้ถ้ามีน้ำก็จะสวยงาม น้ำก็จะเอาลงไป แล้วก็เอาเอาเรือยางพายเรืออ้อมทีก็ได้นี่บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ก็เสร็จแต่เอาดินใกล้ๆก็จะต้องใช้ฝีมือคนหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อมันไม่ถึงไปถือประปาถือกำแพงนะครับ แล้วก็ห่างไว้สักหน่อย อันนี้ก็ปรับรายละเอียด อันนี้ก็ต้องปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกบักพร้าวบักม่วงบักมี่ขนุนได้หมดละน้อยนาเนาะเอิ้นน้อยนาบะดังบักเขียบก็เอิ้นน้อยนาขนุนกับบักมี่เฮ้านะมันก็ขนุนปุ่มชู่ไปต่ออันนี้ก็เพื่อจะทำสะพานเดินข้ามมานะครับ ผมก็ซื้อท่อ พี วี ซี มาให้สองท่อถ้าแปลไปเรียบร้อยเนี่ยเอเราอยู่เมืองนอกคนนี้เนี่ยโอ้ลำลำเรื่อยๆอยู่เมืองนอกเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับมากับแฟนเราเนาะอันนี้เราก็มาทำให้พอดีเมื่อกี้นี่มีอุปสรรค โอ้เล่นเครื่องจักรหนักก็อุปสรรคเวลาซ่อมก็หมดตังค์เยอะนะครับใครแฟนรถดำรถแมคโครเนี่ยถ้าใครเป็นเถ้าแก่จะรู้ดีนะครับ ถ้าไม่ได้ซ่อมก็ถึงได้ตังค์ น้ำมันมันก็แพงเลยทุกวันนี้ บริเวณนี้ครับท่อก็ไว้สูงเผื่อน้ำเยอะถึงจะเอาน้ำออกนะครับ บริเวณนี้เป็นกำแพง รอบรั้ว รอบชิด นี่ บริเวณนี้ครับก็จะคลอง เผื่ออยาก พายเหี้ยอ้อมทีก็ได้นี่ พายอ้อมไป สบายสวยงามครับ เราก็ปลูกเดี๋ยวก็ พฤษภาพฤษภาถึงปลูกของนะครับ ช่วง เมษานี่ปลูกยังไม่พฤษภามิถุนานี่ เริ่มปลูกของได้ตอนนี้ก็ขุดหลุมไว้นี่ตรงนี้ ทำสะพานข้ามมานะครับ ผ่านข้ามมาก็สวยเลยเดินข้าม ที่บริเวณนี้ครับเพราะไม่ได้ใส่ท่อเผื่อ เอาเรือร่อง ขี่รอบ ในขอบบ่อได้นะครับ เรือทุกวันนี้ไม่แพงครับเป็นเรือ พลาสติกเนาะเออเรือ ทุกวันนี้มีขายครับ อันนี้ก็ออกน้ำ อยู่บริเวณนี้ว่าจะขุดใส่ดื้อน้ำก็กลัวมันพังแม่จะได้บอก ไม่ต้องขุดก็ได้พี่จะได้โทรมาจากเมืองนอกนะ ว่าไม่ต้องขุดก็ได้เด้อพะนะ เอาตามผู้อยู่เนาะแม่เราเฝ้าอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยซุปเปอร์โก้ก็ว่า โอ้สัวสีแล้ว สัวสีแล้วเสร็จนี่ทุลักทุเลเด้ อันนี้ก็ เหลือปรับ คือต้องเอา ขุดหลุมเอาดินดี ใส่นะครับแล้วก็ปลูก ของกสิงาม สบาย ครับ <coughs> อันนี้ประยุกต์เป็นสไตล์โคกหนองนา ฝั่งนู้นก็ ถ้าพี่แกมาอยู่ก็จะสร้างบ้าน ถาวรตอนนี้สร้างแบบ นอกดาวอยู่นะครับให้ ให้พี่ชายมาอยู่ให้ อันนั้นก็เป็นไม้ กฐินนรงค์บ้านเฮา พี่จะได้เก็บไว้เป็นร่ม เงาไปก่อนเผื่อจะปลูก มะม่วงอะไรนี่ตรงนี้ต้อง ถ้าอยากได้ก็ทำสะพานมาเพราะว่าถ้าใส่ท่อ ที่แรกว่าจะเอาหน้าสองไฮ พี่แล้ว ได้อยากได้สี่ไฮ ก็ออกแบบสี่ไฮ ที่แรกจะทำ สองก็กลัวมันใหญ่ แต่ถ้าปลูกผักปลูกอะไรก็จะ ดูแลง่ายครับบริเวณนี้เอา อันนี้ก็ต้นแช่โอ้ยกินได้ ครับ อยู่ไส เออเดี๋ยวจะได้เสนอเพิ่นเสร็จจากนี้ก็จะไป ขุดให้ลูกค้าต่อนะครับ เสนอไว้ สองหมื่นห้าขุดวันเดียว เสร็จซุปเปอร์โก้บอก สองหมื่นก็ได้พะนะขุดมือเดียวแล้วเลยว่าท่านป้าด ที่เก่งแท้วะ เอาฝาก
ได้ก็แล้วคาดว่าแล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับช่อง น้องใหม่ช่องเล็กๆหจกนามศรีรุ่งเรืองนะเราเตรียม ปุ๋ยมาไว้แล้วกองจำก้ามอยู่คนนะ เตรียมปรับปรุงดินเอา จบภารกิจเนาะโอ้ผู้อยู่เมืองนอกกับเบิ้งเด้อทาง YouTube เนี่ย ส่งไปให้เบิ้ง ก็สิงานดินมันไม่ใช่งานปูนมันก็จะ เสร็จสำเร็จมันต้องใช้คน มา ปรับปลูกต้นไม้อีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานดินไม่ใช่งานปูนก็เป็น ออกมาดินบางทีก็ดิน ขุดง่ายบางทีก็ดินขุดยากอันนี้เป็นดินก้อนนะครับมันก็จะ รีดก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับผม แล้วสำเร็จเอา ลำลำรวยๆเด้อสุขสู่สุขทน เอฟ ซี ชาว YouTube เฮา ครับวันนี้กำลังไปซื้อท่อมานะครับเนี่ยไปซื้อท่อ พี วี ซี มาสองเส้นเนาะ ซื้อมาสองเส้นอันนี้เสียวไม่เห็นหยังนี่ ฮะเสียวไม่เห็นหยังปลูกของเถอะ
บักยังไว้
โอ้ใส่ดินดีตัวนี้ไหม ซื้อมาจะใส่ล่ะ อ๋อ แสดงว่ามาตรฐานใส่ดินอันนี้มันก็ดีกันล่ะ พอฉันเฮาบ่ห้องถุงมันบ่ดีเด้ต้องห้อง ครับตอนนี้ โอ้นะซุปเปอร์โกกำลังตรวจจัดตรวจจัดเนาะ ว่าที่มันเสร็จแล้วมันเนี่ยที่เสร็จบ่ ให้เสร็จวันนี้แหละเอาเก็บรายละเอียดซุปเปอร์โก ซุปเปอร์โกสายจดจัดสไตล์โคกหนองนานะครับ อันนั้นก็ทำนาเล็กๆข้างบนก็ปลูกต้นไม้ ปลูกของเดี๋ยวก็เสร็จเอา กำลังเอาท่อ ไปใส่บริเวณนี้ให้เย่เราเอา ปรับแต่ง เอ้ย ทำได้ทุกอย่างในสายนิ่มนวล แต่งกันใน ตรงนี้บ้านสวนนะครับต่อไปพี่สาวแกก็จะสร้างบ้านมาตรฐานอยู่เทิงมา สร้างอยู่เทิงมาคนนั้นคุณยายก็อยู่คุ้มอยู่เทิงมา เอาเดี๋ยวก็ เสร็จสวยงามเดี๋ยวยังที่มาถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งอีกเที่ยนึง วางท่อใส่ปุ่นเอา อยู่หาลาวท่อมาเอาสองเส้น ครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับโอ้ลมคือแห้งแท้ ซุปเปอร์โก้ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเอา กำลังเก็บรายละเอียดครับบริเวณนี้เอา ทำสไตล์โคกหนองนาให้นะครับให้ พี่สาวและพี่สาวก็ได้แฟน ประเทศ เยอรมันเนาะโอ้เยอรมัน ก็จะทำให้สวยๆน่าจะบ่ผิดนะมันนั้นถามกันว่าอยู่ เยอรมันเนาะ ครับกำลังเก็บรายละเอียดทำให้สวยๆนะครับ พี่สาวก็กลับต่างประเทศไปแล้ว วันนี้ซุปเปอร์โก้ก็กำลังเก็บรายละเอียดทำอย่างสวยงาม เพราะว่าพี่สาวก็ไว้วางใจเอาทำให้ดีๆนะครับ อันนี้สไตล์โคกหนองนา เป็นนาทำนาสีไร่หรือปลูกผักก็ได้นะครับ ข้างบนนี้ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว ปลูกอะไรได้หมดนะครับ แต่ไม่ได้ออกแบบให้รถวิ่งรอบนะครับ เพราะว่าเป็นกำแพงรอบนะครับ บริเวณนี้ โอ้ เดี๋ยวถ้ามีน้ำก็สวยครับ ตรงข้างล่างก็เป็นนา เอากำลังตบ ข้างโน้นเนี่ยตบไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าติดกำแพงนะครับ เพราะพื้นที่มีจำกัดนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อชาว เอฟ ซี เฮาก็ละเอาหจก.นามศรีรุ่งเรืองเฮา